เฮ้ยเฮ้ยมึงฆ่ากูมึงฆ่ากูอย่า เอาละกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมอิงนะเรามาอยู่กับเกม Dead by Daylight กับโปเกตคนเดียว ใช่ไหมโปเกต
อืมใช่
อ่าโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ไม่เริ่มไม่เริ่มไม่เริ่ม
<laughs> เชียนี่ เฮีย
กำลังกดอ่ะแล้วอิงแล้วอิงก็จะบ่นอีกทำไมมันมีแต่ดอกไม้จะบอก
ไอ้เหี้ยเอาแต่ดอกไม้กันไอ้เหี้ยดอกไม้มันเป็นอะไรกับดอกไม้วะ
มันมันเป็นเพิ่ม แรงต่ำๆเลย
โอเคมาละ
โอ้ การสถานแห่งโทสะด่านนี้ยากเอ้ย
ยากเหรอ
ด่านนี้ค่อนข้างมืด ไม่ยากหรอกแต่มันมืด
มืดเดี๋ยวมืดขนาดไหนกันเชียวว่าเพิ่มแสงแม่งเออ เฮ้ยโปเก
โอ้ย perk เอ้ยอิงมันมี
ต
perk
โอ้ยแหลกมาก
อิง
ฮะ
อิงมันมี perk ล็อกเครื่องคือมันล็อกเครื่องต้นเกมอ่ะ
เฮ้ย นี่มัน นี่มันด่านญี่ปุ่น ฮะเปิร์กอะไรนะเอออ้าว
ใช่อิง มันมัน มันมีล็อกเครื่องต้นเกมอ่ะ
อ้าวเชี่ยเอาแล้วกูต้องทำไงอ่ะ
ทำใจ
เฮ้ยเฮ้ยเสียง
เอ้าโอ้โหตัวตลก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 เดี๋ยวคลาว
ตัวตกลา ฮึบ เข้าตู้
คือกู
เฮ้ย
เฮ้ยอิงไปปั่นไฟไปหาเครื่องปั่นไฟไป
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าขี้คลาด
กูเสียงหัวใจมันตึกตักใกล้กูเลยอะ ขี้ขลาด
กูเรียกมันอยู่กูเรียกมันอยู่
อ๋อเหรอ
กูเรียกมันอยู่กูเรียกมันอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมึงปะ ไอ้เชี่ยใกล้ๆกูเลยใกล้ๆกูเลยโปเกตพ่อมึง
ว้า อย่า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 
Get out bitch
เฮ้ยไม่มีกัน หาเครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นมันล็อกนะอิงเครื่องนั้นมันล็อกอยู่
อ๋อ แล้วกูต้องเอาเครื่องไหนวะเครื่องนี้แม่งก็ล็อกไอ้เหี้ย เฮ้ย
รอรอแป๊บเดี๋ยวมันก็หายล็อก
เอา <laughs> โปเกต เริ่มมาโดนเลย
หายล็อกยัง
ยัง
มามาช่วยเลยมาช่วยเลยมาช่วยเลย
ช่วยเลยเหรอมันไปไหนอ่ะ
อิงอย่าขี้คลาด มันไปมันไปหาคนอื่น
ขี้ขลาดแล้วกูโดนตีดิไอ้เหี้ยไม่ขี้ขลาดกูก็โดนตีดิ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮึบ อ่า
อ่าฮิวกูฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อย
ไปไปที่อื่นก่อนไอ้ตูดมานี่มานี่มานี่คำอ่อนไหม
ฮิวกูหน่อย เอ้ยมันนั่นแหละมันจะฮิวช้ามาก
ช้าเหรอนี่คือช้าเหรอวะอ้าวเอาว่ะ
ใช่นี่คือช้านะ
นี่ช้าเหรอวะ
นี่คือช้านะต้องขึ้นหลอดแดงมันขึ้นหลอดแดงหลอด
ว่าเร็วปกตินะ เออ
อ่ะถ้าขึ้นหลอดแดงก็คือช้าเว้ยถ้าเกิดขึ้นหลอดขาวคือปกติถ้าขึ้นหลอดเหลืองก็คือวิ่งถ้าถ้าถ้าขึ้นหลอดเหลืองก็คือเร็ว
อ๋อเหรอ ว่า ว่านี่ปกตินะอ่ะไปเลยนำนำเลยอ่ะ
ฟังจำไว้นะ
กูเล่นไม่เก่งไง
อ่ะ
โอ้ฮึบ
เนี่ยพามินาเห็นไหม
มา มันหล่อเท่จริง
ไอ้อิงเราไปเครื่องลองไปเครื่องลองไปเครื่องนี่ลองไปเครื่อง
อะไรนะ
เห็นไหมมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ลดเรื่อยๆเว้ยเห็นไหมเนี่ยเปอร์เซ็นต์ลดเรื่อยๆเห็นปะ
เออว่ะ
นั่นแหละเห็นไหมสถานะ
เฮ้ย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 เสียงหัวใจเสียงหัวใจเสียงหัวใจพ่อมึงพ่อมึงพ่อมึง
ฮะ
ไม่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ เฮ้ย
โอ้ยคือ
ออกไม่ทัน
แม่ง เอ อาร์ เอ อาร์ เอ อาร์ ก็เข้าตู้อย่างเดียวเลยเหรอ
อ๋อ เนี่ยไอ้
เอ อาร์ เข้าตู้อย่างเดียว
ไอ้เหี้ยทำไมตัวตลกมันหน้าตาเหมือนผอโรงเรียนเราเลยวะ
โอ้โหเหี้ย
<laughs>
โอ้ยแต่ไม่แต่แต่ไม่บอกนะโรงเรียนอะไรแต่แต่ดิ้น
ไม่เอ่ยถึง เอ้ย
เอา
เอ้ยออกมา
ตามมาตามมาตามมา
อืม โอเคไปไปไป
มามามายืนในโรงไผ่ดีกว่า
<laughs> ตรงไผ่ตรงไผ่ เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะถ้าเกิดถ้ามันขึ้นหลอดแดงก็คือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงฆ่ากูมึงฆ่ากูอย่าตู้ไหน
บอกให้ละ
ตู้ไหน ฮึบอืมล้มไม้ล้มไม้
นี่ลงไม้มึงอ่ะ
ล้มไม้
ลงไม้มึงก่อน ตามกูมาทำไมล่ะครับ
เฮ้ย <laughs>
อีกละ ไม่เห็น
ขอร้อง พลาดนี่คือตายเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ตายไม่ตาย
ไอ้ อุ้ยเกือบไอ้
คือไม่ถ้าไม่ตายว่าแต่เริ่มจะลดแต่เริ่มมันจะลดเร็วเข้าใจไหม
เฮ้ยกูอีกแล้วเหรอหัวใจเต้นอีกแล้วเหรอกูอีกแล้ว โอ๊ย
พูดแล้ว เฮ้ยอีหนีมาหนีมา เอ็งมึงจำตู้ที่มึงเปิดโดนตู้ถูกเปิดโดนได้ไหมไปเจอตรงนั้น
อ่ะ อืมขึ้นหอขึ้นหอ เฮ้ยขอร้องมึงหยุดไล่กู ไป Come on เฮ้ย เฮ้ยแอบ <laughs> ไอ้โปเกตไปไปช่วยมันเลยกูช่วยไม่ได้เฮียกูช่วยกูตายแน่เฮียเครื่องปั่นไฟมันอยู่ไหนกันหมดวะ
ยิงมึงต้องอย่าเลียอย่าเลี้ยว กูปั่นไฟอยู่
ได้อะไรฮะ เออ เฮ้ยไฟฉายว่ะ เอาดีป่าวะไม่เอาดีกว่า
เอาเอาก็ได้แต่แต่แน่นอนมันถ้าเกิดอย่าไปส่องตอนมันเดินนะส่องตอนมันพังไม้ด้วย
อ่าโอเค สองตอนพังไม้ว่ะใช้ไม่เป็นซะด้วย แต่ตอนเนี้ยเครื่องปั่นอยู่ไหนวะ
เฮ้ยขวางอะไร จบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ นี่มัน นี่โทเทมนี่ว่ะ
ตัวเป็นไฟเหรอ
ไม่รู้ว่าโทเทมอะไรอะดูตรงไหนอะ
ถ้าถ้าเกิดเป็นไฟคือมันจะเป็นแบบมีมีไฟออกมา
อ๋ออันนี้โทเทมไม่มีไฟอันนี้โทเทมธรรมดา
มันปกติโง่ๆ
อ่ะแก้ไปก่อนแล้วกัน อ้ายนี่ไง
เพื่อนมันจะตายแล้วไปช่วยเพื่อน
เจอแล้ว
อย่าเล่นอย่างนี้
ซ่อมเครื่อง ซ่อมเครื่องดีกว่า
กูไม่มีใครไปช่วยเพื่อนเลยเหรอ
อ่ะแล้วมึงไม่ได้ช่วย
กูช่วยได้ไงกูโดนไล่อยู่เนี่ยโอ้โหอิง
อ๋อจริงเหรอ ไอ้โปเกตกูกูไม่มีประสบการณ์ไม่ใช่ไม่มีกูกากโปเกต
เออโอ้โห
ไม่เป็นไรซ่อมต่อ <laughs> ซ่อมต่อเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยติดเลือดไหลติดเลือดไหลติดเลือดไหล <laughs>
ให้เวลานับต่อ
อ่า
บั๊กเหรอเออ
เออ
เมื่อกี้เริ่มเสียงมันเริ่มแล้วทำไมเวลานับต่อวะกูยัง
เออ
อะไรวะ
โอเคมาดูกัน
แล้วก็ทำอีเราก็ได้ดอกไม้อีกรอบหนึ่ง
อะไร ดอกไม้อีกแล้ว
<chuckles>
เป็นอะไรกับดอกไม้
เอาไว้เพิ่มแต้มคุณก็เอาเครื่องเส้นเพิ่มแต้มมันก็ได้มันจะได้ได้แต้มมากขึ้น
อ่าคราวนี้ไม่มีบอกจริง
อาจจะเป็นตัวซ้ำๆเดิมๆก็ได้
ๆไม่เอาดิ <laughs> เฮ้ยแต่เอาจริงๆนะ เล่นกับฆาตกรไมเคิลไมเยอร์นี่โอ้โห น่ากลัวจริง
น่ากลัวเหรออ้าวเรื่องไม่น่ากลัวเรื่องไอ้หืออ่ะเฮ้ย
เออ มันเฮยแล้วก็มึงกับปาล์มก็ตายไปเลย
เออกูไม่ตายกูรอด
ใช่เหรอ
เออ
<laughs> ไม่งั้นปาล์มก็แล้วก็เพื่อนเล่นอีกคนหนึ่งอะ
คานต่อ
แล้วมันเลยจะโหลดเสร็จวะ
เพื่อนเพื่อนเราสาร
นี่ด่านอะไรวะ
ด่านนี้
โปเกตอยู่ไหน
ด่านด่าน ด่านนี้ดีอะ
เฮ้ยเฮ้ย กูเจอ กูอยู่กับเออแอนโน
อิงฟังนะวิธีหาเครื่องคือมันจะเป็นเสาแบบเสาเหมือนเสาไฟสูงขึ้นมาเด่นๆลองจดจำรอยนะ
คือกูรู้เอาเพื่อนแล้วมึงจะ แม่งเอาแม่งไปเอากล่องแน่เลยกูว่า เฮ้ยอ่าเจอเครื่องแล้ว โอเค
ฮะ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เอา
โอ้
อันนี้
โห
มีปอกกำบังฐานะปอกกำบังมันมีคนไปสอนตัวเทมแล้วปอกกำบังมันเป็นเบอร์ของฆาตกร
เหรอ
รอนะรอแป๊บเวลาเห็นไหมเวลานับถอยหลังปอกกำบังถ้าถ้ามาหมดปุ๊บก็จะแบบตีปกติ
อ่ะฮะ
ตอนนั้นแหละโอเคไหม
อืม
อย่าอย่าอย่าพยายามโดนตีกันไม่โดนตีโดนตีหาตัว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เฮ้ยเสียงทำไมซาวมันดู ซาวมันดูแปลกๆนะ
ขอให้หน่อยเป็นระฆังระฆังไร้เสียงแบบระฆังมัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้แก้ว ไอ้แก้ว <laughs> ไอ้แก้ว
ไม่เหรอ
ผู้หญิงแก้ว ไอ้สัสนั่น เพื่อนโดนแล้วมึง โอเค
ถ้าเกิดได้ยินเสียงวืดก็อย่าไปกลัว
วูด เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วเพื่อน เฮ้ย เอ้ย
เอ้า
อืม เอามันลงดิวะ <laughs>
อุ๊ยทำไมไม่ทำไมไม่ดึงให้ตีได้กดแค่เดียวทำไมอ่ะ
กู ไม่ กู กูนึกว่ามันไอ้นี่เว้ย กูนึกว่ากด กดปุ๊บแล้วมันจะไอ้นี่เว้ย เพราะว่าตอน ตอนเล่นกับบอทมันไอ้นี่ โอเคเอ้ยชื่อจีนว่ะ
โอ้โห
ชิงเฉียงชัง โอ้ไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนอีกคนอ่ะ
แกกู
มีใครมีใครไปคิวมึงไหม
มี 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 เนี่ยมันฮิวอยู่ โอ้ โง่ก็ยังโง่กันยังค่ะอ้าว แอนโนโดนละ เออ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ขอร้อง อย่าเอากู
ไม่ต้อง
<laughs>
อ๋อ
หากูเจอได้ยังไง
คือตัวตอนนี้มันบอกแล้วมันจะเห็นรอยเลือดเว้ยแล้วก็รอยเท้าถ้าเราวิ่ง
มันก็เห็นทุกตัวไม่ใช่เหรอวะ เออ
ไม่ไม่ตอนไม่คือตอนมันหายตัว มันจะวิ่งเร็วมากมันจะหายตัวแล้วก็เดินเร็วมากแล้วแบบจะเห็นรอยเท้าอ่ะมันจะดิ้น
ไอ้เหี้ยแม่งก็โกงไงไอ้เหี้ย
มันจะโผล่ไปดักหน้ามือจะจำแคร์
โกงชิบหายเอาจริง เฮ้ย มันมีเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมึง ขอร้องขอร้องขอร้องแอบตู้ แอบตู้ แอบตู้แอบไม่แอบ ซ่อมเครื่องซ่อม มาซ่อมเครื่องซ่อมเครื่องก่อน
วิ่งผิด
เออโอ้โหตรงสักทีมึง
ก็ของใช่ไหม
เออตรงสักทีตรงสักทีเฮ้ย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 มันมามันมาโปเกตมันมาใกล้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 เลย
ไม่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 จะไปกลัวมัน
ใกล้ใกล้
มองมองไม่เห็นหรอก
ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
เนีย
อย่ากลัว
โซเนียล เฮ้ยไปไปแอบไปแอบ
อย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่ง วิ่งอย่า
<laughs> ไม่วิ่งก็ได้ เฮ้ยไอ้
ไอ้อีมึงล้มไม้อันนั้นเลยอย่าอย่าล้มไม้กูลืมบอกไปว่าอย่าล้ม ล้มไม้บ้าน
ทำไมวะ
บ้านเล็กมันเป็นไม้ที่แบบเขาเขาไม่ให้ล้มกันเว้ย
ทำไมวะ
มันเป็นไม้ไม้ที่เขาห่วงกันมากเว้ยเข้าใจไหม
ห่วงทำไมวะ
ไม้นั้นเขาไม่ให้ล้ม
ห่วงทำไมวะ ฮะ
มันเป็นไม้ที่ไว้จูวนได้เข้าใจไหม
อ่ะ <laughs> มึงก็ไม่บอกกูก่อนนะ เออเอาเข้าไปเหี้ยเออโปเกตแม่งล้มไม้นะมันอะใช่ป่าวะ
ใช่กูกูคือคนที่เล่นกับมันอยู่
<laughs> ไอ้เหี้ยอยู่หน้าบ้านแล้วกูจะซ่อมเครื่องไงเนี่ย เอาเข้าไป <laughs> เออเอาเข้าไป <laughs> กูออกไปซ่อมเครื่องได้ไหมเนี่ย ซ่อมเครื่องซ่อมเครื่อง เฮ้ย อย่ามานะ
กูกูเข้าไปในโรงพยาบาลกูเอ้ยไม่ใช่โรงงานเอ้ยไม่ใช่โรงพยาบาลโรงโรงงาน
เออดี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  เออเออซ่อมซ่อมรัวๆซ่อมรัวๆโอเค
เสร็จแล้วมึงไม่ต้องมาช่วยกูนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปไปหาเครื่องปั่นต่อเลย
หาเครื่องปั่นเหรอวะ ให้ห้องห้องวีมันมีกล่องให้กูป่าวะ ไอ้เชี่ยกูเจ็บว่ะตอนเนี้ยเจ็บมากเฮ้ยมีกล่อง เนี่ยเฮียแม่งไอตลอดไอสัตว์บิวแม่งสูบบุหรี่เยอะเฮียไอเลยมึง
เสร็จแล้ว
ได้อะไรเฮ้ยโอ้กล่องพยาบาลเหรอ
วิ่งไปไหนวิ่งไหนวิ่งไหน
อ๋ออ๋ออ๋อ
มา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 เดี๋ยวกูให้เก็บเก็บกล่องไว้เก็บกล่องไว้ แล้วกูจะล่อออกไปข้างนอกให้มันแล้วมันก็ปั่นเครื่องนี้โอเคไหม
ทำไมมันเป็นสีแดงวะหลอดสีแดงปั่นช้ากว่าเดิมเหรอ
อันนี้คือปั่นช้า ไม่คือแบบ อ่ะสมมติปั่นคนหนึ่งอ่ะกูจะอธิบายสมมติปั่นคนหนึ่งปั่นเร็วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วปั่นสองคนอ่ะมันจะปั่นสองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดอันนี้มัน nerf ไงมันก็เหลือร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เข้าใจไหม
อ่า อ่า โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหเยี่ยมไม่บอกอ่ะมึงมึงบอกตอนที่มันฟันหลังกูแล้วนี่นะเฮ้ยโปเกต <laughs> ข้ามไม่ทัน
เอ้า มึงจะมาตรงนี้
ไอ้เย้ยลุกละ
เฮ้ยไปไปหาไปหาที่แอบแล้วก็ฮิวไปหาที่แอบแล้วก็ฮิว ไปหาที่แอบ
เค เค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 
แต่มันได้ยินเสียงเจ็บมึงนะเสียงตัวละครบิวมันดัง ยังไงก็ไม่รอดว่ะ
อย่ามานะ ไอสัตว์กูไม่น่าเอาตัวละครบิวมาเลยเหี้ยจริง
เจอกู บิวเสียงตัวแม่งดัง
กูจะเอามาทำไมเนี่ยบิวเนี่ยเหี้ยเห็นแม่งอยู่ใน Left โฟร์ Dead ไอสัตว์เฮ้ย เยอะ ไอสัตว์
กดอย่ากดพลาดนะ
อะไรดอกไม้แก โอ้นี่อะไรอะ รูปยับเยิน
อันนั้นคือไปด่านอันนั้นไปด่านหิมะเว้ย จะบอกเลยด่านนี้ค่อนข้าง
<laughs> โอนิ
เผชิญหน้าเลยนะ
โอนิ
โอ้โห อ่ะตอนนี้ถ้าเกิดเจอนะไอ้
<laughs> ไอ้เหี้ยแต่ละตัวทำไมมันยากจังวะทำไมกูไม่เจอตัวเบาๆบ้างวะ เจอแต่ตัวหนักไอ้เหี้ยแล้วเมื่อไหร่จะโหลดเสร็จวะ
ตัวเบาก็ Trapper ไงตัวเบา ดูด่านความสว่าง
ฮะ นั่นแหละทำไมไม่เอา Trapper มาให้กูวะไอ้เหี้ยให้แต่ตัวอะไรกูมาก็ไม่รู้อ่าเหี้ยล็อกเครื่องอีกกู
ความสว่างของด่าน ไม่เปิดมาไม่ล็อก
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ
เอ้ยกูอีกแล้ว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 
เริ่มเลยเหรอ
มันอยู่ไม่
โอ้มันอยู่ตรงนี้เลย
มันก๊อปเหรอ เอาไว้เอาไว้เอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูล่อไปให้
แอบแมวมันหากูแล้วเนี่ย
โอ้ยมันเก็บเลือดมันเก็บเลือด้
ไง เฮ ยแล้วมันกระโดดข้ามรั้วไม่ได้ ฮึบ ไม่ <laughs> เฮ้ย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 ไม่เห็นกูเหรอ ไปละ อยู่ล็อกเครื่องแล้วใช่ไหมโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นใครอ่ะ โอ้โหล่อมันมาหากูอีก
กู
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เกือบโดนเกือบโดนเกือบตีโดน
โอ้ยเย็บโปเกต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 
แอบไว้แอบไว้แอบไว้กูล่อไปให้แล้ว
แอบ ฮะฮะฮะโอเคโอเคกูวิ่งไปทางนู้นละ
เพื่อนครับมาล้มไม้ให้หน่อยครับโอ้เพื่อนมันหนีกูโอ้โห
กูใช่ไหม <laughs> โอเคกูกูเดี๋ยวกูไปหามึงเดี๋ยวกูไปอ้อม
อิงปั่นไปอิง
ฮะ
ออกทำไมอะปั่นต่อสิ
เดี๋ยวมันมาหากูไอ้สัสกูกูจุกไม่เก่ง
ปั่นระเบิดอย่าไปกลัว เฮ้ย อิงถ้าเกิดถ้าเกิดมันไปหามึงมึงก็หนีทันแล้วเว้ยอิง
ไม่ทันกูจุกไม่เก่งกูวิ่งไม่เก่งเว้ย
ปั่นไป มึงถ้าเกิดมัน อิงฟังก่อน ถ้าเกิดมึงปั่นระเบิดมึงอย่าไปกลัวเข้าใจไหม
กลัวต้องกลัว
ปั่นต่อไป
<laughs> ต้องกลัวดิ
เฮ้ยมาช่วยกูดิมาช่วยกูดิอิงมึงอยู่ใกล้กูสุดมาช่วยกูมึงอยู่ใกล้กูสุดมาช่วยกู
อ่ะ
ที่เหลือมันอยู่คอมแมปหมดเลย
แล้วฆาตกรน่ะ มันมันเฝ้าป่ะเหอะ
ฆาตกรไปหาคนแถวนั้นน่ะไม่มันไม่เฝ้ามันไม่เฝ้า
ดีดีดี
ฆาตกรเดดบายเขาใครเขาเฝ้ากันไม่มียกเว้นในตัวเลื่อยตัวเลื่อยเฝ้า
โอ้ยไม่มี โอ้ยจริงไม่มีเลย จริงเหอะ ตอแหลสัตว์
ไม่มี
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มาฮิวทีกูฮิวกูฮิวกูฮิวกูแล้วมามาปั่นเครื่องนี้ปั่นเครื่องนี้
Come on อ่าเฮียโอ้โอ้
มาปั่นเครื่องนี้ปั่นเครื่องนี้
เครื่องไหนเครื่องไหน
เครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้โอ้ห้องวีเลยเหรอ
เคเคเค ห้องวีว่ะใต้ดินเลย เฮ้ยเสียง
มันมัน มันมันระเบิดพลังมันระเบิดพลัง
เนี่ยคือการที่มันเก็บครบสเต็ปเนี่ยเหรอ
ใช่
<laughs> เสร็จแน่มึงเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโปเกตโปเกตโปเกต
โอ้โห โอ้โหมันมาคนเดียวเลย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพราะมันมีไม้กู
เฮ้ย ฮึบ
อ้าว
เฮ้ย Come on เชียโปเกตไม่นะโปเกต
เฮ้ยทำไมมันไม่มาช่วยกูก่อนนะ
โปเกต ไม่ไม่โปเกตอย่านะ ไม่ ไม่ อย่านะ
มันไม่มาช่วยกูก่อนนะ
โอ
โอ้เกือบ
้ยบุดหวิดเฮีย
เฮ้ยกู
อ่า <laughs> เข้าตู้เหรอ
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว มึงใช้เฟสหนึ่งอยู่ไม่เป็นไรหรอก
กูก็จะตาย <laughs> เข้าตู้ เก่งเกินจริงๆฆาตกร มันเก่งหรือกูกากวะกูอยากรู้ว่ะ อืมโอ้ยเฮียดุดันมากเลยว่ะฆาตกรตัวนี้ ซ่อมเครื่องต่อไหม
โอ้เพื่อนไม่อยู่โคตรไกลเลย ซ่อมอะไรล่ะไปช่วยเพื่อนดิ
ไม่เอากูจะซ่อม
ช่วยเพื่อนไม่ทันแล้ว
กูจะซ่อมเครื่อง เครื่องอยู่ไหนวะ
มันไปหามึงแล้วอิง
จริงเหรอ
เออ
<laughs>
มันไปหามึงแล้ว เสียงหัวใจเต้นแรงกว่า
เอ้ยเต้นแรงมาก เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่แถวกูเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปแล้ว ฮู้ ฮ่อ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าหันกลับมานะ โอเคซ่อมเครื่อง
มันมาหากูมันมาหากู
หาอะไรล่ะ ซ่อมเครื่อง เอาเฮียโปเกตตายเลยโอ้ย เอาแล้วกูจะอยู่ยังไงเนี่ย ไอ้สัตว์เหลืออีกตั้งสามเครื่องต้องซ่อม
คือระบบ ระบบ ระบบที่พอเกมนี้แม่งสูตรมากอิงคืออะไรรู้ไหมคือแบบ สมมติหน้าต่างอยู่สูงสองเมตรกูกระโดดหน้าต่างมามาแล้วแล้วคราวนี้กูอยู่ต่ำประมาณสักหนึ่งเมตรใช่ไหมแม่งตีกูโดน
ซ่อมเครื่อง หลบ หลบ นั่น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 
เฮ้ยมันสองคนมันได้ละ
นั่นเอาเหลือกูคนเดียวเลย
สมมติกูอยู่ เอ้าเพื่อนออกเหรอ
<laughs> ไม่เพื่อนมันโดนตีตาย ชิบหายละกูต้อง
ไอ้อิงฟังกูนะ
ออกไปข้างนอก อ่ะ
เออ
โอ้โหพ่อมึงเหอะ
เอออย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ย่อไว้
เฮ้ยเฮ้ย
อิงถ้าถ้าเกิด อิงจะวิ่งออกมาทำไมอ่ะถ้ามึงไม่วิ่งมันก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งออกมาทำไมอ่ะ
มึงไม่ต้องมาพูดงี้โปเกตมึงจะให้เขาข้อออกออกไอ้เหี้ยฮึบ
กูจะไปบอกให้
<laughs>
ลูกเองไว้ลูกเองไว้กดที่ซ้ายค้างไว้คานทำไมอ่ะ
โอ้ยโอ้โหแปลงร่างอีกแก ทำไมมันโกงวะ ติดไฟ <laughs> อันเดียวกันเลย
เอาไม่แปลงร่างแล้วเปิดพลังทำไมวะ
เอ้ย แม่งอยู่ข้างบน เอ้ยเอ้ย come on ตายตาย
ไม่มีบอส
ตายตายโอ้แปลงร่างอีกแล้วโอ้โอ้
นี่ไงอิงอิงตามมาวิ่งตามกูไปวิ่งวิ่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
วิ่งตามมึงหาเฮียอะไรล่ะ
เห็นรถเคนไหม
แกจบยังอะ
เฮ้ยอิง ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วอิง อิงมึงเห็นรถเครนไหมวิ่งตรงไปวิ่งไปใครวิ่งเข้าไปตรงรถไม่ใช่
อะไร อ่ะ
เออวิ่งวิ่งรอบรอบรถเครนมันจะมีกล่องอยู่อะหาวิ่งรอบรถเครนเอา มึงจะมึงจะเสียงหัวใจไม่มาอิง
โอ้โหโอ้โอนโนนโอนโนน
อย่าวิ่งเดี๋ยวมันเห็นรอยเท้า
ไม่วิ่งกูก็ตีโดนตีตายอยู่ดีไอ้เหี้ย
เฮ้ย อิงมา หาหลุมเลยเพื่อนตายแล้ววิ่งหาหลุมเลย
หารูหมอ เฮ้ย
ไม่ใช่หลุมอันนี้กระเป๋าไอ้วาน
เอามาฮิวเลยไหม
อุ้ย อิง อันถ้าอันนี้ถ้าเกิดกด กดกดที่ขวาค้างลองกด spacebar ดูกด spacebar ดูเชื่อกูกด spacebar
เฮ้ยเฮ้ย
กด spacebar กดปุ่มกด
spacebar
spacebar เออ
พอมึง
กูบอกให้กดตั้งนานแล้ว
พร้อม ฮึบ <laughs> เอา
โอ้
ไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมวะ
กูบอกให้กดตั้งนานแล้วคือมันจะแบบมันจะนับถอยหลังสิบหกวิพอมันครบสิบหกวิปุ๊บมันก็จะหายเจ็ดนาทีเลย
เหรอ
เออมันเป็นเข็มแดง
เอ้ยเอ้ย <laughs> อันนี้พังไว้โง่ เอ้
กดวิ่งไปเผื่อ
ย ดิ้นดิ้นดิ้นออกมาสิวะออกมา เอ้ยคีย์บอร์ดกูจะพังอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยออกกล่องมันอยู่ตรงนี้เยอะ
ใช่ไงกูบอกแล้วให้เดินสามรอบ
มึงไม่ต้องมาสอนกูงี้ไอ้โปเกตกูกูมันกากเว้ย เอ้ยมึงพูดเหมือนมึงพูดกับโปด้วยกันไหนเหี้ย กูไม่รู้เรื่องหาเลยเลยเออ ลอยไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย นิ่งเลย
ท้อมาก
กูว่าท้อท้อเพราะมึง โอเคสำหรับ
ท้อเหี้ยอะไร กูจูโคตรนาน
สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กับ subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า